โครงการจิตอาสา โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ โครงการจิตอาสาปลูกป่าบ้านชะแลเฉลิมพระเกียรติ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9.00 น.พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล ผู้ช่วยผบ.ตร.อุปนายกสมาคมชาวสงขลา ร่วมกับสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมชาวสงขลา จัดกิจกรรม จิตอาสาปลูกป่าบ้านชะแลเฉลิมพระเกียรติ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย นักเรียน นักศึกษา เยาวชน ประชาชน จำนวน 1,000 คน ข้าราชการทหาร ตำรวจ และพลเรือนประชาชนจิตอาสา จำนวน 438 คน โดยได้ร่วมกันปลูกต้นไม้จำนวน 1,800 ต้น ในพื้นที่บ้านชายเหมืองหมู่ที่ 2 ตำบลชะแล อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา โครงการจิตอาสาฟื้นฟูระบบนิเวศป่าชายเลนคลองปากน้ำกระบี่เฉลิมพระเกียรติ วันที่ 12 มีนาคม 2565 เวลา 14.00 น.พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล ผู้ช่วยผบ.ตร.ประธานที่ปรึกษาสมาคมชาวจังหวัดกระบี่ กรุงเทพ ร่วมกับสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์และชมรมชาวปักษ์ใต้สมุทรสาคร จัดกิจกรรม จิตอาสาฟื้นฟูระบบนิเวศป่าชายเลนคลองปากน้ำกระบี่เฉลิมพระเกียรติ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย ข้าราชการทหาร ตำรวจ พลเรือน หน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนจำนวน 580 คน โดยได้ร่วมกันปลูกพันธุ์ไม้ป่าชายเลนจำนวน 500 ต้น และปล่อยพันธุ์ป่าจำนวน 1,200 ตัว ในพื้นที่คลองปากน้ำกระบี่ ริมสวนสาธารณะทารา ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ โครงการจิตอาสาป่าชายเลนหาดท่าหลาเฉลิมพระเกียรติ วันที่ 29 เมษายน 2565 เวลา 13.30 น.พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.และพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล ผู้ช่วยผบ.ตร.ประธานที่ปรึกษาสมาคมชาวภูเก็ต ร่วมกับสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมชาวภูเก็ต จัดกิจกรรม จิตอาสารักป่าชายเลนหาดท่าหลาเฉลิมพระเกียรติ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ประกอบด้วย ข้าราชการทหาร ตำรวจ พลเรือน หน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชน จำนวน 3,000 คน โดยได้ร่วมกันปลูกพันธุ์ไม้ป่าชายเลนจำนวน 2,500 ต้น ปล่อยพันธุ์เต่าตะหนุจำนวน 100 ตัว ปล่อยพันธุ์กุ้งแชบ๊วยจำนวน 200,000 ตัว และเก็บขยะในพื้นที่หาดท่าหลา หมู่ 2 ตำบลป่าคอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต โครงการจิตอาสารักป่าชายเลนหาดปากเมงเฉลิมพระเกียรติ วันที่ 29 พฤษภาคม 2565 เวลา 15.00 น.พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล ผู้ช่วยผบ.ตร.นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมชาวตรัง จัดกิจกรรมจิตอาสาป่าชายเลนหาดปากเมงเฉลิมพระเกียรติ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยข้าราชการทหาร ตำรวจ พลเรือน หน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนจำนวน 2,500 คน โดยได้ร่วมกันปลูกพันไม้ป่าชายเลนจำนวน 2,160 ต้น ปลูกต้นโกสนประดับริมถนนจำนวน 2,000 ต้น ปล่อยพันธุ์ปูม้าจำนวน 105 ล้านตัว พันธุ์ปูทะเลจำนวน 2,000 พันธุ์ปลากระพงจำนวน 3,000 ตัว และพันธุ์กุ้งแชบ๊วยจำนวน 100,000 ตัว และเก็บขยะใต้ทะเลในพื้นที่หาดปากเมงหมู่ 4 ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง โครงการจิตอาสาพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ วันที่ 24 มิถุนายน 2565 เวลา 10.00 น.พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล ผู้ช่วยผบ.ตร.นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมชาวจังหวัดชุมพร และตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร จัดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยข้าราชการทหาร ตำรวจ พลเรือน หน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนจำนวน 1,170 คน โดยได้ร่วมกันปลูกต้นไม้จำนวน 1,170 ต้น และปล่อยน้ำจุลินทรีย์เพื่อบำบัดน้ำเสีย และปล่อยน้ำจุลินทรีย์เพื่อบำบัดน้ำเสียในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ บ้านฝายท่า หมู่ 3 ตำบลบางลึก อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร โครงการจิตอาสาปลูกป่าทะเลน้อยเฉลิมพระเกียรติ วันที่ 2 สิงหาคม 2565 เวลา 10.00 น.พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล ผู้ช่วยผบ.ตร.นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดพัทลุง และตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง จัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าทะเลน้อยเฉลิมพระเกียรติมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยข้าราชการทหาร ตำรวจ พลเรือน นักเรียน นักศึกษา และประชาชนจิตอาสาจำนวน 3,500 คน โดยได้ร่วมกันปลูกต้นไม้จำนวน 3,000 ต้น ปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนจำนวน 250,000 ตัว และเก็บผักตบชวา ปรับภูมิทัศน์ในพื้นที่ทะเลน้อย หมู่ 1 ตำบลทะเลน้อย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง โครงการจิตอาสาฟื้นฟูป่าชายเลนคลองกระสมเฉลิมพระเกียรติ วันที่ 10 กันยายน 2565 เวลา 10.00 น.พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล ผู้ช่วยผบ.ตร.นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดพังงา และตำรวจภูธรจังหวัดพังงา จัดกิจกรรม จิตอาสาฟื้นฟูป่าชายเลนคลองกระโสมเฉลิมพระเกียรติ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยข้าราชการทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา เยาวชน ประชาชน และประชาชนจิตอาสาจำนวน 1,000 คน ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้จำนวน 4,000 ต้น และปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในพื้นที่คลองกระโสม หมู่ 5 ตำบลกระโสม อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา โครงการจิตอาสาพัฒนาแหล่งเรียนรู้อารยเกษตรเฉลิมพระเกียรติ ราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูล วันที่ 21 ตุลาคม 2565 เวลา 10.00 น.พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผบ.ตร.นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดสตูล และตำรวจภูธรจังหวัดสตูล จัดโครงการจิตอาสาพัฒนาแหล่งเรียนรู้อารยเกษตรเฉลิมพระเกียรติ ราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูล มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยข้าราชการทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา เยาวชน ประชาชน และประชาชนจิตอาสาจำนวน 1,000 คน ได้พัฒนาพื้นที่ในโรงเรียนให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ ต้นแบบอารยเกษตร ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และร่วมกันปลูกปาล์มน้ำมัน ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้นจำนวน 1,000 ต้น และทำแปลงปลูกผัก ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูล หมู่ 7 ตำบลเกตรี อำเภอเมือง จังหวัดสตูล ผลการดำเนินการรวม 8 จังหวัด ปลูกต้นไม้จำนวน 18,130 ต้น ปล่อยปลาจำนวน 254,800 ตัว ปล่อยปูจำนวน 105 ล้านตัว ปล่อยกุ้งจำนวน 400,000 ตัว ปล่อยเต่าจำนวน 100 ตัว จัดทำโดย นายสหศักดิ์ กัญจนปกรณ์ และทีมงาน